ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับพี่น้องทาง YouTube และทางเพจ Facebook ทุกท่านนะครับ วันนี้รวมกันครบเซตครับผมวันนี้ รถมาครบเซตเลย คือ วันนี้จะพาชมรถแต่ละคันของบริษัทเราครับผม เราเอามา ดูคันแรกเลยครับ คันแรกจะเป็น 360 ของทีมงานบริษัท ตอง3เอ็กเพรสครับผมจะมีกี่คันวันนี้เข้ามาครบทุกคันแล้วนะจะพามาไล่ดูแต่ละคัน คันแรกก็คือคันนี้ครับผม รถ TikToker คนดังครับผม อันนี้ก็คนดังเหมือนกันคันที่2เป็น38ครับผม ส่วนหางตัวนี้หางขายครับ พี่น้องท่านใด สนใจหาง2คันก็ติดต่อมาได้ที่ เบอร์ตามที่เลยครับผม 088 646 5789 ครับผมหาง2คัน สภาพสวยสภาพดีครับผมใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับผมเปิดคริสต์ศักราช 2567 ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยเด้อนี่ครับผมคันที่2เป็น รถของตองสามเหมือนกันแต่คันนี้จะเป็นของภูเป้งครับผม ก็เป็นรถของ เจ๊ คันนี้เจ้าคุณปู่ รถ เจ้าเก่าเจ้าเดิมส่วน นี่ก็คันเก่าผม คันที่ผมเคยขับมาก่อนเจ้าอยู่ดีเคยเห็นหน้าค่าตากัน ตลอดครับผมนี่ครับเจ้าอยู่ดี เราพาไปชม ต่อไปคันนี้ก็เป็นคันผมครับผม คันผมก็เห็นกันอยู่ตลอดเวลาเนาะ นี่ครับไล่มาทั้งหมดไล่ชมทั้งหมดครับผม คันนี้ นี่ครับสุดหล่อประจำลานของเรา นี่ครับผม นี่ครับผม ส่วนคันนี้เป็นรถพี่ชายเฮียครับผม รถในหัวลงใครเจอก็ทักทายกันได้ครับผมคันนี้ก็ อยู่นี้จะมี36กี่คัน1 2 3 4 5 365วิกเตอร์2ครับผม นี่ครับแต่ละคันเฉพาะ2คัน2คันนี้คันนี้กับคันนู้นคันนี้กับคันแรกอ่ะจะเป็นรถใหม่ครับผมรอวันไหว้พวกนี้ครับผม นี่ครับ นี่คันใหม่นี่ก็จอดเพื่อจอดล้างกันเสร็จครับผม แล้วก็มีที่ล้าง ให้เรียบร้อยหรือจะพาไปชมทีมงานแต่ละคนครับผม จัดกันแต่เช้าเลยครับผม มันร้อนอากาศมันร้อนครับผม นี่ครับบรรยากาศยามเช้าๆครับผมก็รอทำกับข้าวกินกันก็ ทำกินกัน นี่ครับ ทีมงานเรา ทีมงานคุณภาพ ที่คุณไว้วางใจครับผมตอนนี้ก็ย่างปลาทูกินกับข้าวนี่ครับ ส่วนทางนี้ก็ ย่างปลาทูอยู่ครับ นี่ครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นพี่ธนาแล้วก็พี่ชาครับผม อันนั้นพี่ตองพี่จ้อนพี่เนกนี่ครับผม นี่ครับคนขับรถอยู่กันครบเซตครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็กราบสวัสดี ปีใหม่ 2567 ทุกท่านครับผมก็ คลิปนี้ ก็มาดูกันก่อนว่า มาดูว่า เราอยู่กันยังไงก็กินอยู่กันอย่างนี้ครับผม สภาพเครื่องครัวกินกันทำกินกันอยู่กันแบบ พี่น้องครับผม นี่ครับ ก็ขุดกินอะไรกินครับผม ทำกินกันก็ คลิปนี้ก็มาให้ชมก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ไหว้เดี๋ยวจะลงอีกหนึ่งคลิปให้ดูกันว่า พรุ่งนี้การไหว้เราจะไหว้รถกันยังไงก็เดี๋ยวมาชมกันพรุ่งนี้ครับผมเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตทานข้าวทานปลา แล้วก็กินน้ำ กินท่ากันครับผมโอเคครับไว้เจอกันพรุ่งนี้จะต่ออีกหนึ่งคลิปแล้วก็จัดตามคำขอทาง FC ขอมาบอกว่า FC บอกว่าขอดูคลิปยาวๆหน่อยได้ครับผมเดี๋ยวผมจัดให้ตามคำขอเลยบายบายไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ